สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็วันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 นะครับพาท่านผู้ชมมาเช็คในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในวันนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเช้าของวันหยุดยาววันแรกนะครับ ก็วันหยุดราชการ 3 วันนะครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับในช่วงนี้นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ประเทศไทยโดยเฉพาะด้านบนครับได้รับ แสงแดดกันเต็มๆนะเพราะฉะนั้น วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอากาศร้อนนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำงานในที่แจ้งนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับแต่ว่าก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นซ้ายขวาไหมครับวันนี้จะให้จับตาดูตัวซ้ายกับขวานะครับที่เป็นกลุ่มเมฆซ้ายกับขวานี่คือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ สองหย่อมที่กำลังขนาบประเทศไทยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เคลื่อนที่เข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นในอีก 2-3 วันข้างหน้าซึ่งตัวนี้แหละครับ2ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวมาเติมฝนให้กับประเทศไทยนะครับ แต่ว่า ในช่วงวันนี้มาเช็คนิดนึงนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้มากน้อยขนาดไหนภาพรวมนะครับสำหรับวันนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับในส่วนของภาคใต้เนี่ยยังมีกำลังแรงนะครับในส่วนของลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคอื่นเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางลมที่พัดปกคลุมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้อยู่แต่ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยก็มีกำลัง ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็ กำลังค่อนข้างจะไม่แรงส่งผลทำให้ฝนยังไม่มากนะครับในส่วนของ ภาคอื่นของประเทศไทยนะครับยกเว้นภาคใต้กับภาคตะวันออกนะครับที่ วันนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่คือลักษณะลมนะแล้วก็จับตาดูตัวสีเขียวนี่นะครับซ้ายมือกับขวามือฝั่งนี้ที่จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ จะเริ่มเข้ามาปกคลุมประเทศไทยน่าจะตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับก็จะส่งผลทำให้วันจันทร์เป็นต้นไปฝนจะตกนะครับ สำหรับมาดูในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้นะครับแต่ละพื้นที่นะครับโดยใช้ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ดูตอนเช้าเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเช้ายังไม่มีกลุ่มฝนให้เห็นนะครับยังไม่มีกลุ่มยกเว้นภาคใต้อาจจะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ได้เช่นกันนะครับดูนะครับ ในส่วนของประมาณช่วงบ่ายนะครับฝนก็จะเยอะดูที่ประมาณช่วงบ่ายนิดๆนะครับนี่นะครับ ฝนจะเยอะแถวภาคใต้นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนช่วงบ่ายนะครับ แถวอีสานเหนือนะครับ ก็ยังโล่งนะครับฝนน้อยในวันนี้แต่ฝนเยอะก็คือในส่วนของภาคตะวันออกนะครับสระแก้วระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนวันนี้นะครับรวมทั้งภาคใต้ไล่ลงมาตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไล่มาจนถึงเกือบทุก จังหวัดของภาคใต้วันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของภาคใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ประเทศไทยในส่วนของภาคใต้มีกำลังแรง แล้วก็วันนี้ระวังฝนตกหนักแถวเพชรบุรีแถวหัวหินนี่นะครับก็ฝั่งอ่าวไทยก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงบ่ายมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในส่วนของภาคอีสานนะครับบางพื้นที่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่โดยเฉพาะอีสานด้านใต้กับอีสานตะวันออกนะครับ ในส่วนของภาคเหนือก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นกันในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับนี่คือในช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ 15 นาฬิกาเดี๋ยวพาไปไล่ดูเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นโมเดลนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าอีก 2-3 วันเนี่ยได้รับฝนแน่ๆครับท่านผู้ชมดูรอบๆเนี่ย เหมือนกับถูกฝนล้อมไว้หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยก็น่าจะมีวัน2วันนี้นะครับ ไปดูช่วงประมาณ 16 นาฬิกาก็ยังไม่มีฝนเท่าไหร่นะพอช่วง ดูช่วงค่ำเลยแล้วกันนะครับช่วงค่ำเลยนะครับ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็มีโอกาสกระจายตัวมากขึ้นนะครับแถวภาคเหนือตอนบนนี่ครับฝนนะครับก็มีแนวโน้มที่เป็นโมเดลนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ 100% นะเวลารายงานก็จะมีในเรื่องของพูดถึงว่าเป็นโมเดลหรือว่าเป็นข้อมูลสดนะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลสดอัปเดตให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ ภาคเหนือตอนบนนะครับในช่วงค่ำนะครับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับโดยโมเดลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฝนกระจายแล้วพอไปดูในช่วงประมาณนี้นะครับ ไปดูช่วงประมาณดึกกันนั้นหน่อยนะครับประมาณ 3 ทุ่มนะครับประมาณ2 ทุ่มนะครับดู2 ทุ่มก่อนนะครับ2 ทุ่มก็ยังมีกลุ่มฝนนี่ครับกระจายอยู่แถวภาคเหนือแล้วก็ที่สำคัญอีสานตอนบนนะอีสานตอนบนก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนได้อีสานตอนบนนี่เกิดฝนมา 2-3 วันแล้วนะก็คือตรงอื่นไม่ตกแต่ว่าในส่วนของโซนอีสานตอนบนโซนเนี่ย รู้สึกว่าฝนจะมาหลายรอบแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีแล้วก็วันก่อนก็มีนะครับในช่วง ฝนของ กลุ่มฝนที่อยู่ในช่วงในส่วนของ ภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ในส่วนเชื่อมต่อกับภาคเหนือตอนบนฝั่งนี้ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นกันนะครับในวันนี้ช่วงค่ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็ฝนก็จะเยอะในช่วงนี้นะครับบางพื้น ฝนจะเริ่มหายไปในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็คือตามลักษณะแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือฝนจะเยอะในภาคใต้ในช่วง บ่ายถึงค่ำ แต่พอช่วงดึกๆเนี่ยก็ น่าจะเยอะ ในส่วนของ ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนที่สำคัญก็คือ เนื่องจากว่าช่วงกลางวันเนี่ยอากาศน่าจะร้อนจัดเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของ ลมกระโชกแรงนะครับเพราะว่าฝนพอมากับลมเนี่ย พอช่วงแรกร้อนๆแล้วเกิดฝนเนี่ยก็จะเกิดลมแรงนะครับ ดูภาพรวมนะครับทั้งวันนะครับวันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ย ยังไม่มีแต่ว่าประมาณช่วงบ่ายถึงเที่ยงเนี่ย ก็ น่าจะมีฝนเยอะในช่วงในภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคกลางรวมทั้งตะวันออกนะครับที่เห็นกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ในช่วงค่ำนี้นะครับก็ทำให้บ่ายถึงค่ำ มีฝนเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็พอช่วงกลางคืนก็ไปกระจายตัวค่อนข้างจะเยอะแถวภาค อีสานภาคเหนือนะครับก็ยังเป็นฝนต่อเนื่องแล้วก็กลุ่มฝนกำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับน่าจะมีฝนโอกาสที่จะเกิดฝนได้ค่อนข้างจะมากพอสมควรในวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ